สวัสดีชาวเกมเมอร์นะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม Final Squad The Last Proof นะครับสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือแนว roguelike นะครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะสนุกเลยนะ ผมบอกเลยว่าภาพเกมเนี่ยอาจจะดูไม่ได้สวยมากมายใช่ไหมนะครับ แต่พอเราไปลองเล่นแล้วเนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างสนุกใช้ได้เลยนะครับอ่ะบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ครับวันนี้เนี่ยจะเป็นหน้าเมนูหลักนะครับผมซึ่งตัวเกมเนี่ยยังมีอีกหลายเมนูนะที่ยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับ ผมจะเอาบรรยากาศแค่ช่วงต้นมาให้ดูก่อนนะครับอ่ะในส่วนของเมนูอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาดูแล้วกันนะครับ ผมจะพาไปดูบรรยากาศการต่อสู้ก่อนว่ามันเป็นแบบไหนยังไงเนาะก็เดี๋ยวกดเข้ามาตรง Battle เลยนะครับเพื่อที่จะเข้าไปต่อสู้นั่นเองเนาะกดไปนะครับ แล้วทีเนี้ยเขาก็จะมีในส่วนของเมืองนะครับ ให้เราทำการเลือกเข้าไปต่อสู้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นเมืองนี้นะครับมันจะมีเปอร์เซ็นต์บอกอยู่ว่าเราเข้าไปต่อสู้ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะไรแบบไหนยังไงนะครับ มากด select เข้ามานะครับ แล้วก็ทำการเลือกในส่วนของตัวละครนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปต่อสู้ก่อนนะครับ ตอนแรกเนี่ยเขาจะให้เราเลือกได้แค่ตัวเดียวนะครับ พอเราเข้าไปต่อสู้แล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะมีให้ทำการแบบว่าช่วยเหลือนะครับ เพื่อที่จะปลดล็อกในส่วนของตัวละครเพิ่มเติมได้นะครับผมลงทีมเนี่ยทั้งหมด5ตัวด้วยกันนะครับ สามารถลงทีมได้โอเคมาแล้วครับเนี่ยมันจะเป็นด่านแบบนี้ครับให้เราทำการแบบว่าเดินตามช่องไปนะครับโอเค อันนี้ช่องแรกเดินไปนะครับแบบนี้เห็นไหมเนี่ยมันก็จะค่อยๆปลดล็อกตัวละครนะครับเดี๋ยวเราต้องทำการต่อสู้ด่านนี้ก่อนนะครับเพื่อที่จะมาทำการปลดล็อกตัวละครนะครับเข้าไปช่วยเหลือนะครับ จะได้มาทำการลงทีมนะครับเนี่ยลงได้ 5 คนเห็นไหมฮะมาเดี๋ยวมาทำการต่อสู้ตรงนี้ก่อนนะครับ กดเข้าไปแล้วก็ battle นะครับการต่อสู้ก็จะเป็นต่อสู้แบบ auto ด้วยนะครับมากดไปเลยครับนี่เข้ามาแล้วครับ ก็ตรงนี้ตัวเดียวนะครับ เข้ามาต่อสู้ก่อนเนาะนี่ครับ ก็จะมีซอมบี้อยู่ไม่กี่ตัวเท่านั้นเองนะครับเนี่ยเดี๋ยวก็ผ่านแล้วนะฮะ โอเคครับ คือในส่วนของตัวละครเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใส่ของใส่ไอเทมใส่อะไรต่างๆให้เขาแล้วเนี่ย มันก็จะใส่แบบนั้นมาเลยนะครับผมโอเค นี่มันจะมีให้เราทำการแบบว่าค่อยๆอัพนะครับตัวเลเวลของต่างๆ เหล่านี้ครับ แล้วก็มาเลือกดูว่าเราจะอัพอันไหนนะครับ ผมจะอัพอันนี้ก่อนนะ เราต้องดูแต้ม P ตรงนี้ด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมบอกว่าแต้ม P เนี่ยมันจะเพิ่มยังไงนะครับเดี๋ยวผมเพิ่ม ตัว HP Recovery ก่อนนะครับ แนะนำเป็น HP Recovery นะครับโอเค มันจะได้ช่วยเพิ่มเลือดให้เรานะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาช่วยตรงนี้นะฮะ มากดเลือกเลยนะครับ แล้วก็กด Battle ไป นี่ครับผม โอเคฮะ นี่ ในส่วนตัว P เนี่ยนะครับ มันจะปลดล็อกจากตรงนี้เห็นไหม เนี่ย มันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับ เวลาที่เราทำการแบบว่าต่อสู้แล้วก็ยิงซอมบี้นะครับ โอเค อันนี้เราผ่านด่านนี้แล้วนะครับ แล้วก็สามารถช่วยเหลือเพื่อนเราได้แล้วนะครับ มากดไปครับ นี่ เพื่อนเราก็จะเข้ามาร่วมทีมแล้วเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมมาแล้วครับ ก็มีเป็น 2 ตัวแล้วนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะทำการอัปเกรดนะครับ หรือว่าเพิ่ม HP Recovery ในส่วนอื่นๆได้นะครับเนี่ยถ้าเกิดจะอัปเกรดตัวละครเพิ่มเติมนะครับ ก็กดไปนะครับ เลือก P ไปนะครับ ส่วนนี้ถ้าเกิดมันขึ้นเป็นเครื่องหมายนี้นะครับ แสดงว่าเราต้องทำการดูโฆษณานะครับ เพื่อที่จะเพิ่มในส่วนของ Recovery ตรงนี้ครับ 20% นะครับ เดี๋ยวผมขอ ดูโฆษณาก่อนแล้วกันนะโอเคก็ดูโฆษณาเรียบร้อยนะครับมากดไปต่อเลยครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราก็มาเลือกด่านต่อนะครับหรือว่าจะกดออกตรงนี้ก็ได้นะกดออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถดูได้ครับว่าเราจะเลือกเดินไปตรงช่องไหนณตอนนี้ก็คือเราสามารถที่จะเดินมาแล้วก็มาเอาเงินได้ไหมครับแบบนี้นะครับแล้วก็เดินเข้ามาตรงนี้นี่ครับสามารถที่จะมาใช้แต้ม P นะครับเพื่อที่จะมาเลือกซื้อของต่างๆเหล่านี้นะครับว่าเราจะเลือกอันไหนก็ขึ้นอยู่กับคุณครับว่าคุณจะเลือกอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกเป็น HP เหมือนเดิมครับนี่ฮะบวกไปอีก 5% นะครับถ้าเกิดว่าเราอยากได้แต้ม P ตรงนี้นะครับแล้วก็กดดูโฆษณาไปนะครับโอเคมาครับดูครับเนี่ยมันยังมีพื้นที่ที่จะให้เราปลดล็อกต่อนะครับแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าพื้นที่สีดำๆมันเปิดเนี่ยเราจะมองเห็นนะครับว่าตัวละครที่จะมาลงอยู่ทีมเราเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างอะไรยังไงนะครับมาเดี๋ยวผมมาด่านตรงนี้ต่อนะครับอ่ะ battle อีกสักหน่อยแล้วกันนะครับนี่ครับเข้ามาแล้วมี2ตัวแล้วครับก็จะโอเคขึ้นเยอะเลยนะครับนี่เห็นไหม นี่ครับตรงนี้เนี่ยมันจะสามารถใช้ skill ของแต่ละตัวละครได้ด้วยนะแต่ว่านี้สู้เสร็จแล้วตัวละครผมเก่งแล้วไงนะครับเนี่ยของ item ต่างๆนะครับก็จะมี drop มาให้ด้วยนะอันนี้เนี่ยจะเป็นบรรยากาศในส่วนการต่อสู้คร่าวๆนะครับให้ดูนะถ้าเกิดว่ากระเป๋าเราเต็มนะครับเดี๋ยวเรากดเข้ามาตรงนี้นะในกระเป๋านะครับแล้วก็สามารถที่จะขาย item ต่างๆที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับโดยการกด select sell ตรงนี้ครับกดเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับแล้วก็กดเลือกนะว่าเราจะขายของแบบ class C class B class A หรือคลาสอะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับแล้วก็มาเลือกขายได้อันนี้ผมเลือก C กับ B แล้วกันกดไปนะครับแล้วก็เลือกนะครับว่าเราจะเอาเงินหรือว่าจะเอาอันนี้ครับเดี๋ยวผมเลือกเอาเงินก่อนแล้วกันปุ๊บนี่เรียบร้อยเห็นไหมเสร็จแล้วแค่นี้แหละนะครับของมันก็จะแบบเหลือแค่นี้เลยนะประมาณนี้ครับกลับมาที่หน้าเมนูหลักนะครับทีนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูเมนูอื่นๆแล้วกันนะก็มาดูด้านบนตรงนี้ก่อนนะครับนี่นะมันจะมีแบบว่าให้เรามาทำการ login รายวันอยู่นะครับอันนี้ก็วันแรกผมทำการ login รับของแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ด้านล่างตรงนี้ครับอันนี้เนี่ยสามารถที่จะมากดรับของรางวัลเพิ่มเติมได้นะครับอันนี้เนี่ยเราปลดล็อกเพิ่มเติมในส่วนอื่นๆก็กดรับได้เลยเห็นไหมฮะก็เรียบร้อยนะครับเนี่ยตรงนี้ก็กดรับได้นะปั๊บเข้าไปครับเป็น auto reward นะครับที่เราจะได้นะครับผมโอเคส่วนต่อมาด้านล่างตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นการ login เหมือนกันครับรายวันนะที่เขาจะมีแจกนี่เดี๋ยววันที่2นะครับมีตรงนี้ครับเดี๋ยวเขาจะแจกให้กับเราโอ้ยวันที่7ได้ตรงนี้เลยว่ะนะครับผมโอ้เอาเรื่องนะ8วันนะครับได้ 5,000 เพชร 4,000 เพชรโอ้โหแจกเพชรเยอะเหมือนกันนะครับเพชรตรงนี้ที่เราได้มาเนี่ยแล้วก็สามารถที่จะเอาไปทำการเปิดสุ่มกาชาได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกาชาเลยแล้วกันนะครับเนี่ยกดเข้ามาตรงช้อปปิ้งตรงนี้นะครับกาชาก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่เห็นไหมเราก็จะสามารถเลือกได้ครับว่าเราจะทำการสุ่มหา item หรือว่าจะสุ่มหาโดรนนะครับตัวโดรนหน้าตาเป็นยังไงกดออกมาดูนะครับตัวโดรนเนี่ยจะเป็นแบบนี้ครับกดเข้ามาเสร็จปุ๊บนี่เห็นไหมโดรนจะเป็นอันนี้เลยนะฮะมันจะอยู่บนหัวเรานะครับแล้วก็จะลอยอยู่ใกล้ๆเรานะครับซึ่งจะช่วยต่อสู้ให้กับเราได้ด้วยนะครับแล้วก็โดรนเนี่ยสามารถที่จะทำการอัปเกรดได้ด้วยนะเนี่ยกดเข้ามาเลือกนะครับแล้วก็ทำการอัปเกรดเห็นไหมใช้เงินนิดนึงนะครับแล้วก็กับไอ้เจ้าตัวนี้นิดนึงนะครับมันเรียกว่าอะไรไม่แน่ใจกดอัปเกรดได้เนี่ยเห็นไหมฮะ มันจะเพิ่มในส่วนของความสามารถขึ้นมา นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวละครเรานะครับเราลองกดเข้ามาดูนะนี่เลยตรงนี้นะครับผมมีอยู่ทั้งหมด4ตัวใช่ปะนะก็กดเลือกได้นะครับว่าเราจะทำการดูความสามารถของตัวละครตัวไหนนะครับแล้วก็พวกไอเทมต่างๆที่เราใส่ให้เขาเนี่ยเราสามารถที่จะอัปเกรดด้วยนะครับแต่ว่าการอัปเกรดเนี่ยเราต้องกดเข้ามาดูตรงนี้นะกดมาดูตรงกระเป๋าตรงนี้นะครับนี่เลยนะมันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ครับแต่ละตัวละครที่เรามีนะครับว่าณตอนนี้เราใส่อะไรให้เขาอยู่นะครับอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยผม drop ของดีๆมาเพิ่มเติมนะครับอย่างเช่นนี้นะเป็นชุดนะครับก็ผมกดมาเสร็จปุ๊บนะครับแล้วก็เลือกเลยว่าจะใส่ให้ตัวไหนตัวนี้ครับแล้วก็มากด equip นี่เห็นไหมมันก็จะใส่ของดีให้แล้วนะครับแล้วก็ดูหน่อยมีของเพิ่มเติมไหมไม่มีแล้วอ๋อนี่ไงอันนี้ครับใส่เข้าไป equip นี่ไงเห็นไหมมันก็ช่วยเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครเราได้นะครับแล้วก็มาดูว่าเราควรจะใส่ของอะไรให้กับตัวละครเราบ้างนะครับอย่างเช่นอันนี้ใช่ปะเดี๋ยวผมเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวผมกดผิดนะครับ กดเลือกนะครับ มาแล้วก็ทำการ equip ใส่เข้าไปนะครับนี่ตรงนี้เลือกก่อนนะครับ equip นี่เห็นไหมเรียบร้อยแล้วครับเราก็จะใส่ให้เขาได้นะครับแต่รู้สึกว่าแต่ละอันมันบวกความสามารถไม่เหมือนกันนะเราต้องมาดูความสามารถด้านล่างด้วยนะครับว่ามันบวกอะไรให้บ้างนะครับผมถึงจะใส่ให้กับตัวละครอันนี้น่าจะดีกว่านะครับเนี่ยก็แบบนี้นะก็ลองมาเลือกดูแล้วก็ยาตรงนี้ครับใส่เข้าไปโอเคกว่านะครับนะประมาณนี้ในส่วนของการใส่ของให้กับตัวละครเรานะครับแล้วก็ของพวกนี้เราก็อัปเกรดได้เช่นเดียวกันนะครับปืนนะครับจะอัปเกรดใช่ไหมนี่ครับใช้เงินนะครับเนี่ยใช้ของเนี้ยอัปเกรดเข้าไปนะครับเนี่ย มันจะได้เก่งขึ้นเนาะนะครับเราจะได้ผ่านด่านนี้มันแบบโอเคขึ้นหน่อยนะครับนี่นะกดเข้ามาแล้วก็อัปเกรดของทุกอย่างครับอัปเกรดได้หมดนะครับผมนี่นะปั๊บ แล้วก็รู้สึกว่าปืนต่างๆเหมือนกันนะผมลืมดูนะครับว่าความสามารถแต่ละอันมันก็ไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็มาดูให้ดีนะครับก่อนที่เราจะอัปเกรดของต่างๆนะครับเนี่ยมันมีระดับ SS ระดับ C ระดับ B ระดับ SP ก็มาอ่านความสามารถดีๆก่อนนะครับก่อนจะอัปเกรดแบบผมเมื่อกี้นะฮะส่วนอื่นๆนะครับเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น achievement นะครับก็มากดรับของรางวัลจากตรงนี้ได้ถ้าเกิดว่าเราทำสำเร็จแล้วนะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าคลังนะครับเก็บของนะฮะเราอยากจะเอาของชิ้นไหนเก็บนะครับแล้วก็เอาเก็บได้นะครับผมเนาะกดเลือกเก็บได้นะครับโอเคส่วนต่อมาครับอันนี้อันนึงครับ Lucky นะครับกดเข้ามาดูตัว Lucky เนี่ยก็คือเราใช้แต้มด้านบนตรงนี้ครับได้จากไหนได้จากการ drop ตามด่านที่เราไปต่อสู้นะครับแล้วเราก็พอได้มาแล้วใช่ไหมแล้วก็เอามาทำการแบบว่าสุ่มของพวกนี้ได้นะครับผมส่วนอีกอันนึงนะครับตรงช้อปปิ้งตรงนี้นะฮะก็จะเป็นแบบว่าที่ผมบอกใช่ปะก็คือเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะทำการสุ่มหาไอเทมหรือว่าจะสุ่มหาโดรนนะครับผมแนะนำให้เรามาทำการสุ่มหาโดรนดีกว่านะครับผมเพราะว่าไอเทมเนี่ยมันจะสามารถ drop ได้จากด่านอยู่แล้วใช่ไหมนะครับเพราะฉะนั้นก็หาโดรนก่อนดีกว่าเนาะเอาไว้แบบได้โดรนดีๆมาช่วยเราต่อสู้นะครับมาเดี๋ยวผมดูก่อนนะโดรนนะครับโอเคก็ใช้โอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยเพชรเยอะนะครับอันนี้ผมลองสุ่มดูสัก500แล้วกันนะสุ่มโดรนนะครับมา ปั๊บโอเคอุ้ยได้ระดับ A มาว่ะอีกสักครั้งแล้วกันนะครับผมค่อยเก็บใหม่อุ้ยระดับ S เลยนี่ได้โดนระดับ S มานะครับก็พอเราได้มาใช่ไหมแล้วก็เอามาทำการเปลี่ยนได้ครับเนี่ยผมจะใส่โดรนใหม่นะครับก็กด equip ไปได้เลย นี่มันดีกว่าเดิมเยอะนะครับผมนะเสร็จแล้วเนี่ยแล้วก็ทำการแบบว่าเข้าไปต่อสู้ต่อนะครับเพราะว่าตอนนี้เราอัปเกรดตัวละครเนี่ยมันเก่งขึ้นแล้วอะไรประมาณนี้นะครับจะได้ผ่านด่านไปเรื่อยๆเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตัวเกมนี้ส่วนเมนูอื่นๆนะครับยังไม่ได้ปลดล็อกอีกนะก็ลองเล่นไปก่อนละกันนะครับผมเข้ามาแนะนำในช่วงต้นนะครับถ้าเกิดว่ามันผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้มาแนะนำประมาณนี้นะครับไปก่อนครับสวัสดีทุกคนครับ